โอ้โห งานมีบุ๊กขอเสนอ ซ่อนหาเสริม ไอ คิว แปดสิบ วันรอบโลก โอ้ ช่วยผมหาบอลลูนที่ลอยอยู่ ที่ไม่ได้ผูกติดกับเก้าอี้ทีครับ เอ๊ะลูกไหนนะ ยาฮู ว้าว อึ๊บอ่าฮะสะพานไหนที่ทอดไปถึงอีกฝั่งโน้นกันนะ ช่วยผมเลือกหน่อยสิ ใครตาดีเห็นกุญแจติดเครื่องรถไฟบ้าง เอ๊ะช่วยผมด้วยครับ รถไฟพร้อมออกเดินทางแล้ว แต่ว่าเชือกเส้นไหนที่ใช้ตีระฆังหน้ากระบวนรถไฟกันนะ โอ้โห ตึกสูงๆทั้งนั้นเลย ผมอยากได้ร่มกันฝนสองคัน ช่วยหาให้หน่อยได้ไหมฮะ สนุกใช่ไหมล่ะ ถ้ายังไม่จุใจ ยังมีปริศนาท้าสมองประลองความช่างสังเกตอีกกว่า แปดสิบ ข้อ ที่รอให้ทุกคนมาช่วยผมอยู่นะครับ มาเล่นสนุกสนุกพร้อมฝึกสมองกันได้ทั้งครอบครัว เล่มนี้เลย ซ่อนหาเสริม ไอ คิว แปดสิบ วันรอบโลก นอกจากนี้ยังมีอีกเล่มนะ ซ่อนหาเสริม ไอ คิว ใต้ทะเล สองหมื่น โยชน์ ราคาเล่มละ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท พบกันได้แล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศนะครับ